ได้เวลาแคะกระปุกออมสินแล้วครับน้องบริ้งเทออกมาแล้ว หมดยังลูก ว้าวได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เทเลยเทเลย
ใส่กระเป๋าดีกว่า
นับเงินได้ทั้งหมด 990 บาท แล้ววันนี้เราจะไปจังหวัดสมุทรสงครามกันนะครับ เริ่มด้วยการแต่งชุดไทยที่อุทยานรัชกาลที่ 2 ต่อด้วยกินคอฟเฟิลน้ำตาลมะพร้าวที่ร้านชาญชลา และไปกินปลาทูต้มมะดันณร้านสวัย ต่อด้วยทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโฮ ที่ร้านสิริสมปองฟาร์มแอนด์คาเฟ่ยังไม่หมดยังมีไปขี่ม้า แบบนี้
พ่อหนูขี่ม้าหนูขี่ม้าสนุกมากเลย ตื่นเต้นมากเลย
ต่อด้วยไปกินน้ำอัญชันให้เย็นชื่นใจ ไปกินข้าวผัดปลาทู ที่ร้านข้าวใหม่ปลามันอร่อยมากทุกคน
ข้าวใหม่ปลามัน
และปิดท้ายด้วยการล่องเรือชมหิ่งห้อย ที่เซอร์ไพรส์มากๆทุกคน เราเจอหิ่งห้อยเยอะมากๆ และกิจกรรมทั้งหมดนี้เราต้องใช้เงิน 1,814 บาท แต่ช้าก่อนถ้าเราซื้อผ่านแอปพลิเคชันท่องเที่ยว แอปทักทาย เราจะจ่ายเงินเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น ว้าว คุ้มมากๆ และที่เราเลือกไปจังหวัดสมุทรสงคราม ก็เพราะว่าที่นี่มีเสน่ห์ มีความน่าสนใจ ทั้งวิถีชีวิต ชุมชนริมน้ำ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่น นี่แหละครับ ทักทายแอปพลิเคชันบนมือถือที่ป้าแบงค์เลือกใช้ ง่ายๆ เพียงแค่ 3 ขั้นตอน 1. ดาวน์โหลดทักทายแอป และซื้อทักทาย One Day Pass 2. กด Activate เมื่อจะเริ่มทริป และ 3. สแกน QR ที่ร้านค้า และกิจกรรมที่ร่วมรายการได้เลยครับ แอปพลิเคชันทักทายเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวไทยที่มีเป้าหมายช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวในระดับชุมชนท้องถิ่นให้ยั่งยืนและเป็นที่รู้จัก มีกิจกรรมใหม่ๆ ทั้งกิน เล่น เที่ยว แถมยังช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในระดับชุมชนท้องถิ่นไปในตัวพ่อแบงค์ขอแนะนำแอปพลิเคชันท่องเที่ยว ทักทาย เที่ยวได้แบบไม่ซ้ำใคร ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยว หรือร้านอาหารแสนอร่อย เราก็มีให้ครบจบในแอปเดียว และยังมีกิจกรรมแนะนำที่คุณอาจจะชอบด้วยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะครับ บ๊ายบาย